สวัสดียามเช้า FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมาสวัสดียามเช้าค่ะ เรามาดูต้นไม้สวยๆกันนะคะ FC นี่นะคะ ต้นไม้นะคะลูกสวยๆเป็นลูกไม้นะคะ นี่เป็นลูกไม้ค่ะ นี่ป้าแมวแบ่งปันให้อยู่ที่4กระถาง100 บาทนะคะ นี่จะเป็นลูกไม้ออกด่างนะคะนี่นะคะ จะมีดอกไม้ด่างนะคะ ลูกไม้เวลาโตไปแล้วเขาจะสวยนะคะ แตกสี ออกไปกันอีก หลายแบบนะคะ ของป้าแมวก็มีลูกไม้ ประมาณอยู่10กระถางนะคะ4กระถาง100 บาทนะคะอยู่หน้านี้นะคะ ใบกลมไม่มีนะคะ รอบนี้ไม่มีใบกลมนะจ๊ะป้าแมวก็บอกตรงๆเนาะต้นนี้ก็สวยนะคะ เวลาเขาออกมาเขาจะสวยมากค่ะ นี่แต่ละต้นนะคะ นี่จะออกด่างนะคะ โตมาแล้วจะออกด่างชมพูค่ะแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่าส่งของป้าแมวอยู่ที่เหมาอยู่ที่50 บาทค่ะค่าจัดส่งนะคะ ซื้อกี่ต้นก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์โทรของป้าแมวนะคะ FC นี่ค่ะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้จ้ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นใบช้ำฉาของป้าแมวนะคะป้าแมวขายกิโลละ20 บาทจ้ะ5กิโล130 บาทนะคะ พร้อมส่งค่ะ ค่าส่งอยู่ที่30 บาทจ้ะ ถ้าเป็นไปทาง15กิโลขึ้นไปค่ะ ถ้าโอน5กิโลก็ได้10กิโลก็ได้นะคะ ถ้าเป็นการโอนเนาะค่ะวันตอนนี้ค่าขนส่งของป้าแมวอ่ะมันแพงค่ะป้าแมวก็เลยขยับไปทางเป็น15กิโลนะคะ FC ค่ะป้าแมวโรยปูนขาวฆ่าเชื้อราแล้วก็ฆ่าแมลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะถ้าสนใจก็โทรหาป้าแมวหรือโทรหาป้าเขียวก็ได้นะคะป้าแมวกับป้าเขียวก็ไปเก็บใบช้ำฉาในคลองมาให้ FC นะคะ นี่ไปถึงแล้วใช้ได้เลยนะ หรือ FC อยากจะไปผสมดินอีกก็ได้นะคะใบช้ำฉามีแร่ธาตุ หลายอย่างค่ะ ของป้าแมวมี หอยที่ตายแล้วนะคะปลาที่ตายแล้วก็หมักหมมไปในนี้แล้วนะคะ ก็คือเป็นแร่ธาตุสำหรับบอนสีในการเจริญเติบโต เร่งรากให้ออกเร็วนะคะ ใบก็ใหญ่สวยงามเนาะ นี่นะคะป้าแมวก็จะจัดแพ็คไว้แบบนี้ บางอันก็ไม่ได้ปิดปากไปบ้างนะคะ เพราะว่าปิดไม่ได้บางทีมันก็จะฟูไปนะใบช้ำฉามันแห้งบางทีมันจะฟูมาก อันนี้ก็ใบเอกพยายามมาสกอตเทปติดไปแบบนี้นะคะ นี่คือ1ถุง ถุงนี้คืออยู่ที่5กิโลนะคะ FC นี่นะ5กิโลนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะบางท่านก็บอกป้าแมวทำไมเหมือนมีน้ำฉ่ำๆมาคือน้ำในไอของใบไม้หรือของ ที่มันเป็นป่นๆแล้วอ่ะจะเป็นไอมาก็จะเหมือนกับว่า ฉ่ำๆเหมือนน้ำแต่ป้าแมวส่งไปนะแห้งนะคะ ไม่มีน้ำนะส่งไปแห้งเลยนะคะ เนี่ย5กิโลค่ะเป็นแบบนี้นะคะถุงหนึ่งแล้วก็ไปบรรจุกล่องอีกนะคะ ค่ะป้าแมวก็มีดารานะนพรัตน์เปิดด่างสวยๆมาแบบนี้นะคะ FC เนี่ยนะคะ ชอบต้นไหนโทรหาป้าแมวนะคะ มีมาแบ่งปัน3ต้นนะจ๊ะนี่นะคะ นี่อันนี้หลอดใหม่ก็เปิดด่างมาแล้วนะนี่นะคะ มีอยู่3กระถางค่ะ แบ่งปันให้กระถางละ350 บาทนะคะ นี่หลอดใหม่นี่ก็พุ่งออกมาแล้วนะคะ ดารานพรัตน์ค่ะ350 บาทค่ะ เปิดด่างสวยๆแบบนี้มีอยู่3กระถางจ้ะ ค่ะ มาต้นนี้นะคะมณีวาสนามีต้นเดียวค่ะ70 บาท ต้นนี้เพชรจอมทองนะคะ70 บาท แล้วต่อมาเป็นชายชนนะคะชายชนของป้าแมวจะแดงแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ทุกต้นเลยค่ะนี่นะจ๊ะ70 บาทค่ะ มีอยู่4ต้นนะคะชายชนของป้าแมวนะคะมีอยู่4ต้นค่ะราคา70 บาทค่ะอันนี้เป็นนางพิ้วนะคะนางพิ้วมีต้นเดียวค่ะ70 บาทจ้ะ ค่ะนี่เป็นเกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ด ด่างมาแบบนี้นิดหน่อย ก็ถือว่าใช้ได้นะคะด่างแบบนี้นะ เอาไป50 บาทนะคะเป็นมีหลายต้นเลยในกระถางเนี่ยนะคะ50 บาทจ้ะ ต้นนี้เรืองพันนารายณ์เรืองพันนารายณ์จะกัดสีมาแล้วนะคะเรืองพันนารายณ์มีอยู่2กระถางนะคะกระถางละ150 บาทค่ะนี่นะคะเดี๋ยวต่อจะกัดสีเขาจะสวยมากนะคะเรืองพันนารายณ์มีมาให้2กระถางค่ะกระถางละ150 บาทจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นบอนกระดาษด่างนะคะบอนกระดาษด่างเนี่ยเขาจะสวยสวยคนละแบบนะคะเขาเป็นบอนด่างเนาะนี่นะคะป้าแมวก็มีมาแบ่งปันให้อยู่5กระถางนะคะ ขายในราคา3กระถาง100 บาทค่ะ FC 3กระถาง100 บาทนะคะบอนกระดาษด่างจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะมีบอนใบไผ่อยู่2กระถางนะคะกระถางละ50 บาทเนาะไก่ราชาวดีสวยๆแบบนี้เลยนะคะกัดสีแล้วเนาะมีมา2กระถางค่ะกระถางละ50 บาท ไก่สุกสงวนนะคะในกระถางนี้มีอยู่3ต้นนะป้าแมวขอ70 บาทนะคะไก่สุกสงวนค่ะมี3ต้น70 บาท นางไหม นางไหมนะคะนางไหมสวยๆเลยนะคะเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอนะคะ FC มีอยู่2กระถางค่ะ ในกระถางนะเขามี2ต้นนะจ๊ะขายให้กระถางละ50 บาทจ้ะ มณีล้อมเพชร นี่นะคะมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมนะคะสวยค่ะนี่ ด่างมาแบบนี้เนาะ เอาไปกระถางละ50 บาทนะคะมี2กระถางจ้ะ ต้นนี้ไก่อัมพันธ์ค่ะไก่อัมพันธ์มีสองต้นในกระถางนะคะมี2ต้นในกระถางนี่นะคะ ป้าแมวขอ70 บาทนะคะตกต้นละ35 บาทนะคะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ70 บาทไก่อัมพันธ์เนาะ นางเกาสุริยาเป็นบอนเก่านะคะนางเกาสุริยาเวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะ เอาไป50 บาทค่ะ วันนี้ก็ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน FC เท่านี้นะคะคิดถึง FC ค่ะ ก็ต้องจัดหาบอนสีมาแบ่งปันให้นะคะ ค่ะ FC ชอบบอนสีชื่ออะไร ต้นไหนจดชื่อแล้วก็โทรหาป้าแมวนะคะ ถ้าป้าแมวยังไม่ได้รับสายเดี๋ยวป้าแมวจะโทรกลับนะคะวันนี้ไปเก็บใบช้ำฉากับป้าเขียวอีกรอบนึงจ้ะ นะคะตอนก็จะเป็นตอนสายๆนะคะหลังจากไลฟ์ YouTube นี้เสร็จแล้วเนาะป้าแมวก็จะไปสายๆกินข้าวแล้วนะคะขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะท่านใดที่สั่งของป้าแมวมาวันนี้ป้าแมวจะส่งให้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านมีร่างกายแข็งแรง ประสบความสำเร็จทุกประการจ้าสวัสดีค่ะ